เราจะมานำเสนอขาตั้งกล้อง Fotopro S สาม แต่เดี๋ยวก่อน ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ารีวิวไปแล้วนี่ พูดถึงไปแล้วมันเก่าแล้ว แต่จะบอกว่ารุ่นที่เราเอามาวันนี้เป็นรุ่นใหม่ ก็คือ Fotopro S สาม Lite
มาดูหน้าตาก่อน นี่เวลาซื้อมาเนี่ยนะ ก็จะ
ได้ถุงมาด้วยอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเป็นสไตล์เป้ใช่ไหมให้เราสามารถใส่หลังได้
ได้ถุงมาด้วย ปึ๊บ ใส่อย่างนี้เลย จัดดีๆปึ๊บ เป็นไง
อ่ะก็โอเคนะโหยเบามากเลยบอก หรือถ้าใครไม่อยากสะพายเป็นลักษณะเป้ก็สะพายอย่างงี้ก็ได้
อ่า ก็ได้ เป็นครั้งแรกมั้งของถุงขาตั้งที่ออกแบบแบบกระจายน้ำหนัก
อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูภาพลักษณ์ภายนอกก่อนใช่ไหมคุณ
อืม
ก็จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสีเขียวนะ
ใช่
สังเกตได้ที่ไหนอะคุณชี้ให้กล้องดูหน่อย เขาบอกว่ามันมีสามสีอ่ะ แบบว่าตรงไหนอ่ะเนี่ย <laughs> พี่หยิบสีมาซ้ำกันแล้ว
เออ มีสีเขียว สีแดง สีน้ำเงินแต่เรามาดูให้มีแต่สีเทา
ใช่
ไม่ใช่ฮะ มันมีสีครับ
เออมันมีสี
สีที่พูดถึงคือตรงนี้ฮะ
คือดูให้ดีอ่ะ
กรุณาเพ่งมอง
<laughs> อ่ะแล้วก็ที่
แล้วก็ตรงนี้ฮะ
ที่ขันกล้องเข้าไปเออ
แล้วก็ตรงนี้ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสีก็จะเห็นแล้วว่าอ่ะสีน้ำเงินสีแดงมันเป็นอย่างนี้เอาดูแค่นี้ก็พอเนาะ
ครับ แค่นี้พอ
เราจบเรื่องสีไปดีกว่า คราวนี้เรามาดูสเปคดีกว่า
ขาตั้งตัวนี้เป็นขาตั้งแบบไหน เป็นขาตั้งแบบหัวบอล ครั้งที่แล้ว เอส สาม เป็นขาตั้งแบบหัวแพนแต่
เป็นหัวแพน
เอส สาม Lite เป็นหัวบอล
วัสดุเนี่ยคือเป็นอลูมิเนียมผสมกับพลาสติกคุณภาพสูงก็คือเหมือนกับตัว เอส สาม เขาบอกว่ามันเป็นพลาสติกที่มันมีความแข็งแรงเป็นพิเศษอะในสเปคเขาเนี่ยใช้คำว่า High Quality เอ บี เอส เป็นขาตั้งสี่ท่อน กางสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เซนแบบไม่ดึง center column นะ แต่ถ้าดึง center column ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เซนกางขาเตี้ยสุด สี่สิบเอ็ดจุดห้า เซน
ขาตั้งตัวนี้กางได้ step เดียว
อืม
ปุ๊บแค่นี้เลยจบ
หดสั้นสุดเนี่ย สี่สิบสี่ เซน น้ำหนักขาเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าสี่ ก็คือไม่ถึงหนึ่งกิโล
ศูนย์จุดเจ็ดห้าสี่ เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ กรัมใช่ไหม
เจ็ดร้อยห้าสิบสี่
กรัม
กรัม อ่ะไม่ถึงกิโลเบามากเบามากๆ
เบามากอ่ะลองถือดู
เบามากๆเลยมีความรู้สึกว่าถ้าอยู่บนไหล่เราก็สบายแล้ว
อืม
แล้วก็อะไรอีก รับน้ำหนักได้ สองจุดห้า กิโล อันนี้เท่ากับตัว เอส สาม เลยนะ แล้วก็ถอดกลับหัวได้
ถอดไอ้นี่ออกมายัดเข้านี้
ใช่ใช่งั้นสเปคมันก็มีเท่านี้แหละ
อืม
เราก็มาดูว่ามันใช้งานจุดอะไรตรงไหนยังไงบ้างดีกว่า
อย่างที่บอกเป็นแบบหัวบอลอย่างนี้
อ่าเป็นหัวบอล
ปลดแล้วก็ใช้ปกติ และเวลาขันเข้าเนี่ย มันใช้ขันแบบนี้นะ มันไม่มีเพลทนะ
เออไม่มี plate ใครที่เคยใช้ Pixie Evo อ่ะ การขันหัวเข้าไปเหมือนกันเลย
แล้วก็หมดปัญหาเรื่องทำเพลทหายถูกไหม เพราะมันไม่มีเพลท
ใช่ว่าตอน เอส สาม นะมีลูกค้าหลายคนที่ทำ plate หาย แล้วก็เราก็ต้องสต็อก plate เอาไว้ขายให้ลูกค้า
ตรงนี้ก็เสร็จไป แล้วก็วิธีกางขาตัวนี้ทำแบบนี้นะ เราใช้วิธีการจับและบิดแก๊ก แก๊ก แก๊ก
อืม
สามแก๊กนะ เอาใหม่นะ
อืม
แก๊ก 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 อย่างงี้นะ แล้วดึง แล้วบิดกลับ ให้แน่น
มันจะแตกต่างจากขา
อืม
เอส สาม
ใช่
เอส สาม จะเป็นคลิปล็อก ล็อกไปทีละข้อละข้อละข้อ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนมันแบบหมุนทีเดียวมันก็หลุดหมด แล้วก็ล็อกทีเดียวก็ล็อกทั้งหมดทุกข้ออย่างเงี้ย
ใช่เวลาจะหดกลับก็เหมือนเดิมบิดแกลกแกลกแกลกสามทีสามแกลกแล้วก็ดันเข้า
อ่า อ่ะแล้วก็ล็อกบิดล็อก
แล้วก็บิดล็อกอย่างนี้กางให้ดูก่อนนะทั้งหมดเลย
อืม เตี้ย พอเทียบกับตัวคุณแล้วมันเตี้ย
อ่า โอเคอันนี้สูงเท่าไหร่นะสเปคว่า
กางแบบไม่ดึง center column เนี่ย ร้อยสี่จุดห้า เซน
ร้อยสี่จุดห้าเซน
ในขณะที่เอส สาม เนี่ย ร้อยยี่สิบเอ็ด
อ่าอันนี้ได้แค่ ร้อยสี่จุดห้า นะไม่ดึง center column สูงประมาณนี้ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนส่วนไอ้หมอนี่สูง
ร้อยสี่
ร้อยสี่ ทีนี้ถ้าดึง center column ก็แบบนี้ปลดแล้วดึง
ดึง center column คือ ร้อยยี่สิบเจ็ด เซนในขณะที่
อืม
เอส สาม มัน ร้อยสี่สิบสี่ เซน
เพราะงั้นตัวนี้เตี้ยกว่า เอส สาม
เตี้ยกว่า เอส สาม
แต่น้ำหนักของตัวนี้กับ เอส สาม ล่ะ
อ่าน้ำหนักเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า กรัม แต่ว่าตัว เอส สาม เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล
หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกับ เจ็ดร้อยสี่สิบห้ากรัมหายไปเยอะนะความสูงเนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยมีผลต่างจาก
สี่สิบห้า
เอส สาม มากในความรู้สึกผมที่ใช้มาสองรุ่นอันนี้โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าถ่ายได้สมมุติมาถ่าย Cityscape ตรงช่องนนทรีอย่างเงี้ยอะลองมองมาทางนี้คุณดูนี่มันเพียงพอแล้วที่จะยืดคอให้ห่างจากราว
อาจจะแล้วแต่จุด
อาจจะแล้วแต่จุด
แล้วแต่องค์ประกอบ
แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยราวจะไม่ได้สูงมากสำหรับการพกไปถ่ายไปเที่ยวโอกาสที่ราวมันจะสูงไปเลยอย่างเงี้ยอ่ามันก็น้อยส่วนใหญ่ราวมันก็ออกแบบมาสูงประมาณเนี้ยไอเนี้ย
อืม อืม
พอที่จะเอากล้องเราให้สูงกว่าราวได้ด้วยน้ำหนักเพียงแค่เจ็ดร้อยสี่สิบห้ากรัมใช่ไหม
เลย ใช่ คือมันเบามากจนเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นภาระมาก ไปเที่ยวแล้วแบบไปถ่ายรูปบ้างอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรา เอ้ย เอาไป เอาไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็คือเต็มใจพกไปมาก
ใช่ทีนี้มันก็มีฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่บอกว่ามันกลับ center column ได้เผื่อใครอยากถ่าย
เออ เออ
macro เดี๋ยวทำให้ดูว่ากลับ center column ยังไง ขั้นแรกก็บิดหางปลาออกข้างใต้เนี่ยจะมีปุ่มปลดล็อกอยู่นะเวลาปกติถ้าเราดึงขึ้นมามันจะติดอย่างนี้ถูกไหมติดจึ๊กอันนี้ก็คือเรากดแล้วก็ดึงมันขึ้นแค่นี้ก็หลุดออกมาแล้วเป็นไม้เซลฟี่เลย
เออเออแชะอย่างเงี้ย
แชะแชะแชะก็กลับ
แชะ
center column แล้วกดปุ่มนี้
ก็ก็คือกดปุ่มล็อกเข้าไปนั่นแหละ
อืมแค่นี้แล้วก็ล็อกหางปลา
เออ ก็ไม่ยากเลย
จบกลับหัวแล้ว
ไม่
<laughs> ไม่มีความซับซ้อนใดๆทั้งสิ้นซ้ำไอ้นี่ยังถอดมาเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่อยู่ๆเราก็พบเองนะ
มันเป็นขาที่ใช้งานง่ายๆ ไม่ซับซ้อน มันไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรเยอะแยะมากมายที่แบบเฮ้ยเราต้องเรียนรู้เยอะก้าวว่ามันเป็นขาที่ target กลุ่มคนที่แบบว่ามือใหม่ หรือแม้แต่มือเก่าก็ได้แต่ว่าอยากจะพกขาเบาๆ เอาให้แบบเหมือนก็พอเราไปเที่ยวไปถ่ายรูปปุ๊บเฮ้ยมีขาซะหน่อย ดีกว่าไม่มีเลย ความสูงในระดับที่เฮ้ยเราสามารถถ่าย land ได้ถ่าย city ได้อย่างเงี้ย
พึ่งพาได้
เออพึ่งพาได้ในระดับหนึ่งบางทีเราเอาขาตั้งเล็กมาก ต้องยอมรับตรงๆว่าบางทีเราได้มุมเสยตลอดเรารู้สึกเราไม่พอใจ มันจะได้แต่มุมเสย แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะได้แบบเอ้ยมุมที่เราอยากได้ได้มากกว่าเดิม
อ่าอย่างสไตล์แบบเราๆเงี้ย
เออ
พวกเราอะไปเที่ยวต่างประเทศไม่อยากพกขาตั้งมันหนักมันเหนื่อย
อืม
คือปกติก็เหนื่อยอยู่แล้วอีเวนต์ก็เยอะถูกไหม
ร้านอะไรก็ปิดตลอดเลยเบื่อ
เออแต่ก็อยากได้รูปดีๆอย่างเงี้ยทำไงอ่ะขอแค่มีขาตั้งแค่เนี้ยเฮ้ยพอใจแล้วอะคือเราไปแบบเที่ยวแนว city ไงเราไม่ได้แบบว่าไปขึ้นหิมาลัยไปเจอลมแรงไปอะไรอย่างนั้นมันก็แบบว่าตอบโจทย์นะเที่ยวแบบเราอะที่แบบไม่ได้โหดหินอะอยู่ในเมืองเนี่ย
อืม เออใช่ใช่ อย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะต้องรองรับการใช้งานแบบดุดัน
เอาไปถ่ายต้มทะเล
ถ้าทำอย่างนั้น <laughs> ไปซื้อขาดีๆแบบหนักๆหน่อยใช้งานขาตั้งให้ถูกกับสภาพงานที่เราจะไปใช้ดีกว่า
เพราะงั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามีขาตั้งหลายตัวมาก
ขาตั้งอันเดียวไม่จบหรอกจริง
เออเพราะว่าแต่ละงานมาตอบโจทย์คนละแบบ
ๆอืมใช่ถูก
แล้วไม่ใช่ว่าขาตั้งราคาถูกจะไม่ได้ดีมันก็มีจุดที่เราสามารถจะไปใช้ได้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมแล้วไม่เป็นภาระกับเรา
อืม มันน่าจะเหมาะกับกล้องที่เป็นกล้อง entry ลงมามากกว่าไม่ได้แบบว่าเป็นกล้องแบบโปรแล้วมาติดติดเลนส์ใหญ่หน่อยก็ไม่เอาก้าวว่าเป็นกล้องเล็กๆหรือกล้อง
ใช่
mirrorless ประเภทแบบว่าอ่ะ body อย่างโซนี่ก้าวว่าก็ยังได้ติดเลนส์ไม่ต้องหนักมากหรือพวก
อืม
Micro Four Thirds Olympus Pana Fuji อะไรพวกนี้ก้าวว่ามัน
อืม ฟูจิไม่ใช่ Four Thirds นะพี่
อ่ะเราพูดเราพูดไปเลยเรื่อยๆฟูจิไม่ใช่
อ่า
Four Thirds แต่ว่าหมายถึงว่าด้วย body ของมันมันก็สามารถเอามาใช้กับอันนี้ได้
มันมี top tip ก่อนอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกกันแบบแฟงๆตอนที่ได้ขามาเนี่ยพี่ก้าวเนี่ยทดลองกางขาแล้วก็ประสบปัญหาว่า
ล็อกไม่อยู่
ล็อกขาไม่อยู่ฮะกางแล้วเป็นงี้ฮะ แมว
มันลู่ลง
มันลู่คำถามคือทำไมเพราะว่าพี่ก้าวบิดไม่สุดแต่ถ้าบิดสุดมันจะโอเค
คือ คืออาจจะด้วยท่าทางการปลดล็อกหรือการล็อกเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยถนัดเพราะว่าวิธีการใช้งานแบบนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ก้าวใช้ก้าวก็จะใช้
อืม
twist lock clip lock มาตลอดแต่ล็อกแบบนี้ก้าวไม่เคยใช้ไงเวลาบิดอย่างเงี้ยมันต้องใช้อย่างนี้ แล้วก็ดันแล้วก็อย่างนี้ <laughs> คือมันแบบมันรู้สึกไม่ถนัดมันก็เลยมีปัญหาว่าล็อกไม่อยู่แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วถ้าเราล็อกอยู่มันก็อยู่
เออมันท่วงท่าไม่ได้อ่า อืม
เหมือนอย่างที่พี่ฉิมทำก็คือว่าล็อกให้แน่นน่ะมันก็ใช้ได้มันก็ขาไม่ร่วงเพียงแต่ว่าต้องล็อกให้แน่น
แล้วทำยังไงถึงจะล็อกให้แน่นท่วงท่าแบบไหนถึงจะง่ายนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
อ่ะให้พี่ฉิมทำให้ดูอ่ะ
เอากลับไปก่อนนะ เนี่ยเวลาผมกางผมทำอย่างนี้นะฮะ ผมบิดนะหนึ่งสองสามถูกไหมแล้วผมก็ดึง และเวลาที่ผมจะบิดล็อกเนี่ยผมไม่ได้บิดแค่ข้อมือตรงนี้ผมบิดอันนี้ไปด้วย มันก็จะเป็น
มันเราบิดผ้า
เออเหมือนบิดผ้ามันจะเป็นแบบเนี้ยประมาณเนี้ยแบบเนี้ยปั๊บอยู่เลยเอาใหม่นะหนึ่งสองสามดึง
อืม
บิด ออกท่าตรงนี้ออกแรงตรงนี้นี่อันนี้บิดกลับเข้านี่
เหมือนตอนกางเต็นท์เลยมันรู้สึกว่า
อืมแบบนี้เสร็จแล้ว แข็งแรง อ่ะเนี่ยผมทำ ซี พี อาร์ มันดูไหมเราจะทำ ซี พี อาร์ นะครับช่วยผู้ป่วย โอ้โหนี่ผมกดหนักเหมือนกันนะ ผู้ป่วยยังไม่ฟื้น
ก็เรียกว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พี่ฉิมเขาสามารถล็อกอยู่แต่ก้าวคิดว่าลองไปหาท่าที่ตัวเองถนัดดูว่าล็อกท่าไหนแล้วเราแบบเราล็อกอยู่อะแล้วก็ไม่ได้เกะกะคนอื่นมากเกินไปลองไปหาท่านั้นดูเพียงแต่ว่าขาตั้งมันไม่ได้มีอะไรมันแค่เราต้องล็อกให้อยู่มันก็ถึงจะอยู่
อืม ถ้าล็อกอยู่แล้วก็คือแข็งแรงเลย
ก็จบเออแต่ว่าเวลากางขาทุกครั้งเราก็ test นิดนึงแล้วกันว่าเฮ้ยมันอยู่แล้วนะเออมันอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม กดกด test ด้วยการกด อืมอยู่ไหม
อืมก็มีแค่นี้เนาะก้าวว่าเราไปใช้งานให้ดูดีกว่าในสถานการณ์จริงๆวันนี้เรามาที่ช่องนนทรีเราก็จะมาถ่ายไฟรถวิ่งใช่ไหมคุณ
แค่นี้ เดี๋ยวดู location ก่อนวันนี้น่าถ่ายอะไรตรงไหน
งั้นเดี๋ยวเราหาโลก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที
โอเค
ตอนนี้มาถึงเวลาที่เราจะต้องถ่ายรูปแล้วคุณเดี๋ยวมาดูว่าพี่ฉิมเนี่ยใช้งานขาตั้งยังไงดีกว่า
ครับ กล้องที่ใช้
Fuji เอ็กซ์ เอ ทู ติดเลน
คิด
สิบหกห้าสิบ
สิบหกห้าสิบติดเลยครับ
พร้อมสายคล้องอาร์ติซานที่มีขายที่ i love to go dot com slash shop ขาตั้ง เอส สาม Lite ก็มีขายที่ i love to go dot com slash shop
นี่คุณได้โอกาสนี่เอาใหญ่นะ
ตอนนี้เราใช้ไมค์ของ Saramonic ที่มีขายที่ i love to go dot com slash shop ตอนนี้กระเป๋าก็มีขายที่ i love to go dot com slash shop ขายเยอะไปไหมอะคลิปเดียวมัน tie-in เยอะมากเลยเนาะไม่ใช่ไหมดิ
มาดูมาดูอันนี้ผมล็อกเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมก็ไขเข้าไปแบบนี้เนี่ยไขเข้าไปอย่างเงี้ยเรียบร้อยพร้อมถ่ายแล้วเดี๋ยวมาดูการวางขาก่อน
เข้ามาดู อ่าต้องทำให้ดูเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่วางขาตั้งยากทุกครั้งเราอยากได้มุมนี้เราต้องวางขาตั้งแบบนี้
มันเป็น step ที่ขึ้นมาผมก็เลยเลือกที่จะวางมันบน step
ใช่ไหมเป็น step วางขาตั้งเอาไว้บน step ดีกว่า
อืมด้วยการวางเข้าไปอย่างนี้ คือจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้ตรงขาตั้งอันหน้าเนี่ยผมหดลงนิดนึงด้วยนะผมต้องการให้มันเข้าไปชิดตรงนี้ให้ได้มากที่สุดหดลงนิดนึงแล้วผมก็ล็อกมันดีๆนะแต่ว่าก้านตรงนี้ยังเอียงเข้ามาหาตัวผมผมก็ต้องใช้การปรับไอ้ตัวหัวบอลเนี่ยช่วยถึงก้านตรงนี้จะเอียงเนี่ยแต่ถ้าหัวบอลเราปรับให้มันตรงอ่ะมันก็ตรง
ใช่ใช่มันจะอยู่ที่หัวบอลถึงแม้ขาเราจะเอียงก็ตามอันนี้ข้อดีของหัวบอลนะคะ
อืม ทีนี้ผมจะไม่เอาขึ้นสูงแล้วผมจะเอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้มั่นคงสบายใจมาดู setting ดีกว่า
พอประมาณ ดู setting ก่อน
โอเคผมจะปรับที่ เอฟ แปด แล้วกันนะ ก็ปรับไป เอฟ แปด Speed Shutter อันนี้ผมต้องมาดูว่าสเกลวัดแสงมันอยู่ตรงไหนนะมันก็มืดอยู่ใช่ไหมผมก็ปรับ speed shutter ลงอันนี้โหมด M นะฮะลืมบอกอันนี้โหมด M ปรับ speed shutter ลง โอเค ระดับประมาณเอาให้มันอยู่ตรงเนี้ยราวๆเนี้ย นะก็ได้ห้าวิ ไอ โอ สองร้อยแล้วก็มาดูเรื่อง white balance กัน white balance daylight ผมขอ daylight ตรงๆไม่
ไม่ชิด
shift เลยก็จะได้แสงประมาณนี้คิดว่ากำลังดีแล้วทีนี้ผมจะถ่ายแนวตั้ง
อ่ามันก็ต้องเก็บตึกสิอ่า
อืม
อ่า
ก็เท่าที่มันจะได้นะผมก็เสยซะหน่อยนะ ผมก็ตั้ง self timer ก็เลิกเป็นสองวิตั้งเวลาถ่ายสองวิเอา หกจุดห้า วิให้มันขึ้นมานิดนึง อ่า
เอออย่างนี้สินะ
กำลังดีฮะ หกจุดห้า วินะฮะอ่ะมาซูมดูดีไหม
เออซูมดูว่ามันชัดหรือเปล่า
เออ
มันมีการสั่นไหวไหมอะไรอย่างนี้เพราะเราก็
มีการสั่นไหวไหมอ่ะดูกันจะๆเลยครับ เป็นไงฮะ
อ่ะคุณว่าไงคุณโฟกัสไปที่ไหน
โฟกัสไปที่ตึกนี่แหละ เซนเซอร์นี่ไม่สั่นไหวเลยฮะชัดนะฮะใช้ได้นะครับก็ได้เห็นแล้วประสิทธิภาพลาก
ชัดอยู่ปะ
speed เข้าไปหกวิไม่มีปัญหา
ก็ไม่มีปัญหาใช้งานได้
ถ่ายในเมืองไม่ได้ไปแบบลุยอะไรหนักๆพอไหวอยู่
ไม่ใช่งานหนักมากขนาดนั้น
อ่าแต่ทีนี้คุณก้าวครับ ผมก็
พูดเพราะขึ้นมา
ผมก็แบบว่าอยากลองไงว่า
ว่ามันสิ้นสุดที่ตรงไหนใช่ไหม
สิ้นสุดที่ตรงไหนฮะก็แบบว่าเออ ขอลองได้ไหมอ่ะ กับกล้องตัวนี้
มาอันนี้อันนี้เราบอกเลยว่ามันต้องผู้นำเข้าเห็นต้องแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะไม่แนะนำอันนี้กล้อง Sony เอ เซเว่น อาร์ ป่ะ เอ เซเว่น อาร์ Mark ทู
Mark ทู ติดเลนส์ที่ชื่อว่า Irix
ไอริก
สิบห้ามิล เอฟ สองจุดสี่
ติดเข้าไปกับอะแดปเตอร์ด้วยนะ for Sony มันก็เลยอาจจะมีความยาวออกมาสักหน่อยนึงแล้วก็ใส่
คือผม
hood เข้าไปอีกนะคะ
เออผมก็อยากลองดูว่าถ้าเป็นกล้อง เอ เซเว่น อาร์ เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
คือก้าวว่ากล้องอาจจะไม่ใช่ประเด็นแล้วล่ะตอนนี้น่าจะอยู่ที่เลนส์
อ่าเลนส์ก็หนักอันนี้น้ำหนักเอ่อน่าจะโลกว่า
อ่ะลองดูดีกว่า
ลองดูมาแล้วฮะเดี๋ยวเราจะลองกันจะจะกันเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้เป็นการลองนะเราไม่แนะนำให้ใครไปทำนะพอไปทำ
แต่ผมอยากรู้ของผมเอง
ไปทำเองแล้วก็กล้องล้มนี่ก็มาโทษขาก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
อ่าอันนี้มันอาจจะคือจริงๆมันอยู่ในสเปคแต่ว่าเราไม่ recommend นะ
มันยาวมันยาว
เราไม่ recommend เอางี้ดีกว่าแต่ว่าผมอยากรู้เองติดเข้าไปแล้วค่ะ โอเคแน่นใช้ ไอ เอส โอ ร้อย เอฟ แปด speed สิบห้าวิ speed เพิ่มหน่อยยี่สิบวิจะได้เห็นกันไปเลยจะจะ white balance auto แล้วกันฮะเอาที่สบายใจอันนี้ก็เป็น manual focus นะฮะ manual focus เรียบร้อยแล้วผมจะกดถ่ายนะฮะ
แต่มันก็ดูอยู่นะว่ามะ
เรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วจะซูมให้ดูนะฮะซูมร้อย
เออดูดีว่ามันคมปะ ยังคมอยู่ไหมสั่นไหวปะ
เป็นไงครับ ไม่สั่นไหวนะฮะ เนี่ยอ่ะดู ดูเส้นตรงนี้นะฮะ ไม่สั่นไหวนะครับ อันนี้ผมอัดไปยี่สิบวิ
เหรอ
ยี่สิบวิเลยฮะไม่สั่นไหวฮะ
เอางามๆอีกสักรูปหนึ่ง
อยู่ในสภาพเอียงขนาดนี้ด้วยอันนี้ได้เห็นเลยนะว่าหัวบอลมันอะล็อกแน่นขนาดไหนอ่าก็ได้ภาพประมาณนี้เส้นก็แบบว่านะ
โหเส้นมัน จริงๆภาพแรกสวยกว่านะ
เออ เนี่ยก็สังเกตว่าเส้นมันโอเคอยู่อะ
จบยังถอดออกมาก่อนต้องเก็บกล้องและเลนส์ก่อนค่ะมีความเป็นกังวล
ก็ safe safe นะฮะยังไงไม่ว่าใช้ขาตั้งอะไรถ้าไม่ใช้กล้องเลนส์ก็เก็บเลยเพราะว่า
เก็บดีกว่าเนาะ มันอาจจะมีอุบัติเหตุได้
มันมีเคยมีน้องคนหนึ่งอะไปถ่ายช่วงคริสต์มาสอะแล้วก็คือตั้งบนขาตั้งแล้วก็ถ่ายเสร็จใช่ไหมก็ทิ้งเอาไว้ก่อนก็ไปยืนคุยกับเพื่อนก่อนมีคนมาเตะขาตั้งล้ม
เหรอ
ล้มทั้งกล้องล้มทั้งเลนส์หมดเลยทั้งขาตั้งก็ไม่มีใครอยากให้กล้องตัวเองล้มหรอกจากกล้องราคาเท่าไหร่ก็เหอะเพราะงั้นอยู่ในที่สาธารณะแบบเนี้ย
นะ ใช่ เก็บดีกว่า
เออหรือที่ตรงไหนก็ตามทีถ้าไม่ใช้ผมเก็บเลย
เป็น top tip ละกัน
top tip ก็โอเคแล้วจบแล้วประมาณนี้
จบแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับขาตั้งเล็กๆที่เหมาะสำหรับพกพาเดินทางน้ำหนักเบาไม่ได้รู้สึกเป็นภาระในการจะเอาไปถ่ายรูปด้วยก็มา test ไฟรถวิ่งที่ต้องลาก speed ยาวๆก็เอาอยู่ ก็ถือว่าเป็นขาตั้งกล้องที่ดีน้ำหนักเบาราคาไม่แพง เอามาใช้งานแบบแบบไปนั่นไปนี่อย่างเงี้ยรู้สึกโอเคทำให้เราพกพาสะดวกไม่รู้สึกหนักหลังเกินไป
แล้วถ้าเกิดอยากจะเป็นเจ้าของอะไรทำไงดีพี่
โอ้ยเข้ามาที่นี่เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGoDotCOM สแลช ช็อป นะคะ เมนูขาตั้งกล้องอ่ะก็มาช้อปปิ้งกันเนาะมาช่วยกันอุดหนุนนะคะ มีทั้งหมด สาม สี ราคาเนี่ยไปดูในเว็บเอา ก็พบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมารีวิวอะไรกันต่อ วันนี้เราก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย